ครับพี่น้องป้องไปสวัสดีครับผม
สวยครับหยิกกล้องไว้นะ
มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศการ ถ่าย เอ็ม วี นะครับ สาวคำชะโนดบ่โทษอ้าย
ระวังหัวนะบีถิวลงนิดนึงค่อยๆถิวนะค่อยๆถิวลงอ่าอย่าให้หัวหางเยอะ
กำกับโดยพี่แจ็คนะครับ
สวยครับสวย
จำคำบอกบ่โหดอกกะเล่ายำแหลมลำลวงคือจังดวงดอกไม้มาคู่ทิมล้นใบท่านแม่นอายได้ยินส่งทางเสียงกลับมาเฮียงคู่กันเด้ออายเที่ยวทางใกล้ไหลมาพี่แน่อย่าไปแว่บนเบิกไปนอนเมืองมา
ดีครับไอ้ยีนโฟกัสด้วยยีน ดูโฟกัสด้วย
แก้มเอ้ยแก้มอ่อนอ่อนอายไปตอนป้อนมือไม้หอดยามมือนัดไม้ไปอยู่ใสมาแน่ทอนไปไปอยู่ใสมาแน่ทอนเสียงน้องห้องวอนวอนกำมาถอนคำสัญญา ระวังผู้โกธาคำสัจจาเจ้าบ่แน่คำคำสัจจาเจ้าบ่ แน่
ดีสวยครับสวยครับ
โอ้น้อขอให้อายไม่มุงขึ้นบ้านดุงนอกองเต่ายังมีสาวคนนี้รอท่าอายเด้ออย่าสิเพอลวงสาวไปนำผู้สาวใหม่น้องบอกเสียให้อายพอหน่อยน้องพี่ชายให้ขึ้นมาคืนมาลาน้องกันก่อนคืนมาลาน้องกันก่อน วันวันละวันวันเปลี่ยนกล่องน้องอภัยให้อายบ่ถือการใส่ใหญ่สำคัญบ่ก่อนให้กันเด้อคนที่ดื้อผู้สาวบ้านดุงบ่ถือแต่ย่านคำชะโนดเพิ่นถือน้ำมันบ่คืออายสิเป็นลายต่างให้กับเส้นทางบ้านดุงอุดรส่งเสียงวอนวอนเอิ้นหาเด้อพี่ส่งเสียงวอนวอนเอิ้นหาเด้อ พี่ โอ้ยละพี่ชายเอ้ยขึ้นมาแต่งนอระบายสีขึ้นมาแต่งนอระบายสีขึ้นมาเอาขึ้นเด้อใจบ่ซื่ออย่าสิมีเวรกรรมสืบมือคนดื้อจือบ่จำพอแก้มอำทำใจดำแท่นอหลายใจแท่นอพี่ชายเอ้ยใจดำแท่นอ พี่ชายเอ้
ไว้ลูกจิกกล้องไว้
ย
จิกกล้องไว้หัวใจจิกกล้องไว้ลูกจิกกล้องไว้ จิกไว้นะจิกไว้ คัด
อาจารย์เลย
อ่าแดนเซอร์พักเดี๋ยวขอจอบขวัญใจพัดลมให้น้องหน่อย เอาเช็ดเหงื่อด้วย
พัดลม
แดนเซอร์พักก่อน ขอจอบขวัญใจคนเดียว
เดี๋ยวคนนี้คนเดียวใช้รถนี้เลยสามห้าเลยวิ่งเลย
เป็นไง
สามห้าซัดเลย
เบอร์หนึ่งนะนี่เบอร์หนึ่งนะถ้าเบอร์สามแล้วผมปิว
สุดยอดครับบรรยากาศ <laughs>
เดี๋ยวลองดู เอาแค่
อันนี้นางรำจาก วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะครับกำลัง เซามีเซามีแฮง พักผ่อนเซามีแฮง ผู้สาวบ้านดุงนี่ดิอ้ายว่าฮักหลายบ่เปิดบ่เบื่อ
น้องๆผู้ชายนี่บอกเขาก็ร้อนเหมือนกันพี่
ได้เลย ถ้าเป็นผู้ชายดูแลตัวเอง ให้ ไม่โยกไม่โยกไม่โยกไม่เอาโยก
ไปเลยไปเลยครับ
เอาเอา เดี๋ยวหนูถอยหลังนิดเดียว คลิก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 ออกขึ้นขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนเลย อ๋อ ครึ่งตัวครึ่งตัว
เป็นทีม production จากไหทองคำนะครับ production ใหญ่
เอออันนี้คือเป็นเฟรมที่มึงต้องซ่อมให้กูเพราะนั้นนะมันกระตุก ดูลง ดูลง เออ เข้าออกได้พอประมาณไม่ไม่เกินเอวนะ เดี๋ยวนะ ลองซ้อมระยะเข้านะ เออแค่นี้พอ ถอยหลังปุ๊บมืองอแตะแค่ยืน แค่แตะไม่ต้องไปดึงเขา
เดี๋ยวพี่ทำให้ก็ได้ พี่จัดการให้
แล้วก็ซ้ายขวาเข้าหน้า
อันนี้เอา
พี่อยากได้แบบนี้ยิน
เต็มที่
เป็น pattern ใช่เป็นเพลงปึ๊บโค้งมานี่เข้าปุ๊บถอยออกนี้ ทำเป็น pattern เข้าใจปะแค่นี้แล้วถอยออกเนี้ยเป็น pattern แค่นี้เลย ไปมาไปมาเรื่อยๆเลย
ไอ้รับรับไม่เห็นเลยคำว่าวังนาคินด้วยได้ไหม
เอากว้างเหรอพี่
อ่าอีกตัวนึงอ่ะเข้า
อย่างนี้เต้ากันลุกเดี๋ยวจำได้มาไม่ได้มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา
เข้าเข้าไปที่ใช้โรนินอ่ะ
ทีนี้งั้นเปลี่ยนเป็นกว้างเลยถอยหลังมา เล่นข้างล่าง ให้เห็นเขาว่าวังนาคินข้างหลังด้วย แต่ pattern ยังเป็นเหมือนเดิมนะ pattern เดินอ่ะ
เออน่าประมาณนี้ก็ได้เออเนี่ย ดูดีก็แค่ไว้นะ
ไอพี่
รอบยังให้อยู่นะ
อาจจะไม่ smooth มากนะพี่มันติด
ไม่มีปัญหา
บรรยากาศครับ
รอพี่รอครับผม โอเคครับไม่มีปัญหาครับ โอเคประมาณนี้ยิน อ่าขวัญใจ อย่างนี้นะลูก เวลากว้าง เวลาช่วงที่น้องไหนเต้นอ่ะ มองที่กล้องกว้างพี่ยีน เวลาน้องร้องมองที่พี่บี นะ มองเอาเองนะลูกนะ แต่มองช้าๆนะไม่ต้องหันฟุบฟุบนะ ค่อยๆมานะลูก ค่อยๆหันช้าๆไม่รีบ พร้อม
พร้อมนี่ อ่ะว่าแล้วก็ speed
กล้อง action เพลงมา
ขึ้นหน้ามาหน่อยลูกขึ้นหน้ามาขึ้นหน้ามา
เดี๋ยวรอน้องแป๊บนึงครับรอน้องแป๊บนึงนะ
พอ
กล้องพร้อม น้องพร้อม and action เพลง โอเค ประมาณนี้บีสวยละลายหลังครับ เอาอย่างนี้ขวัญใจมองกล้องพี่บีอย่างเดียวเลยนะ มองกล้องพี่บีอย่างเดียวนะครับ อันอื่นแสดงเอา จิกเลยจิกคนดูเลยลูก อย่างนี้สวย ดีมากลูกดีมากสวย จิกให้จอทีวีกระจุยเลย มองกล้องพี่บีเป็นหลักนะกล้องกลางนะ กล้องตรงเลย ดีสวย
ครับพี่น้องครับบ่อยากไกลจากหน้าเวลาหักมาไหลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นผัดด่วนมานะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ครูหนุ่มก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ขยับนิดๆบีบีขยับนิดๆ